และคนแรกนะครับที่จะต้องลงไปเล่นนะครับทำตัวเป็นลูกโบลิ่งเนี่ยนั่นคือคุณลุค อิชิคาว่านะคุณพร้อมไหมคุณลุคมีทั้งหมด 18 คะแนนตรงนี้คุณคิดว่าคุณได้ทั้งหมดเท่าไหร่ strike เลยไหม
หวังว่าสไตรค์นะครับ
อ่ะโอเคไปประจำที่ครับพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
โฮ้ยเฮ้ยเหลือหนึ่งอันปะเอ้ยเหลือกี่อัน
ไม่เหลือเลยนะ
เหลือ2 อัน
โอ้โหกำลังขาที่ทรงพลังทำให้ลุกเนี่ยทะยานสู่กล่องได้ไม่ยากทำไปได้16กล่อง
และคนต่อไปที่จะต้องเล่นนะครับก็คือคุณเตตะวันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะทำได้ทั้งหมดกี่คะแนนนะครับเตพร้อม
โอ้ยกลัวล้มอ่ะ กอดเข่าไม่ได้เหรอ
1
เอ้ยมัน ต้องทำไงนะต้องทำไงนะ
โอเคก็คือจับที่นี่ถูกแล้วจับที่นี่ถูกแล้วตอนที่ผลักออกไปก็คือกอดอก
ตอนนี้คุณเตนะฮะ โลกครับ
กอดอกมันจะแล้วมันจะไม่ล้มเหรอ
ไม่ล้มครับคุณเต
มันไปเร็วมันไปเร็ว
เรามี safety อย่างดีโอเคครับถ้าเตพร้อมแล้ว1 2 3ไป
Yes yes Yes
โอ้โห
สุดยอด Yes
โอ้โห
สุดยอด
โอ้โห อันนี้ใช้เท้าถีบนะเนี่ย อันนี้เท้าถีบ
ด้วยความโลกวางไม้วางมือไม่ถูกผลงานเลยทำไปได้14กล่องอ่ะไม่แย่ไม่แย่
โอเคครับและทีมแรกของฝั่ง Rangers นะครับนั่นคือ Ranger King Kong Mon นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเขาจะทุบไปด้วยเหรอ นะเดี๋ยวไปดูนะฮะว่าความแข็งแกร่งของเขานะฮะจะทำให้กล่องเหล่านี้นะฮะล้มไปได้สักเท่าไหร่นะครับต้องบอกว่าทีมแรกทำคะแนนไปได้เยอะมากเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเนี่ยจะตรงหรือเขาจะหลงทาง โอเคถ้าพร้อมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้โหโอ้โห เพื่อน มันติดเกินไปวะ
คิงคองใช้สรีระที่ใหญ่เป็นอาวุธเลยครับกวาดกล่องที่ติดกำแพงทำไปได้13กล่อง
เอาละครับและคนที่2นะครับจากทีม Ranger นะครับนั่นคือชิมอนนั่นเองนะครับซึ่งชิมอนนะครับพลาดไม่ได้แม้แต่อันเดียวเขาต้องล้มให้หมดเพื่อชนะและพลาดได้1อันเพื่อเสมอ ถ้าพร้อมแล้ว1 2 3ไปครับ
ตื่นเต้น
หนึ่งสามยันสุดแรงไปอึ๊บ ไปอึ๊บ
เอ้ยไม่ได้ เหลือ3อันเหลือ4อันครับ
ตัวเล็กลู่ลมแบบนี้เห็นทีน่าจะได้เปรียบแล้วครับทำผลงานไป14กล่องเท่ากับเตเป๊ะ
เย้ เรียบร้อยแล้วนะสำหรับเกมนี้นะครับมาประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการกันดีกว่านะครับฝั่ง Rangers นะครับทำคะแนนรวมไปได้ทั้งหมด27คะแนนส่วนฝั่งมุกลุกและเตนะฮะทำไปได้30คะแนน ทำให้ใน mission นี้นะฮะทีมฝั่งนี้นะฮะได้คะแนนรวมเพิ่มไป1คะแนน